สวัสดีจ้า มาพบมาพอกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางนะคะ สมหญิงก็มีหน้าที่เนาะจะเนาะมาวางแนวทางแบ่งปันให้พี่น้องนะคะ ให้พี่ให้น้องที่ติดตามสมหญิงเนาะจ้าพี่น้องจ๋าทั้งในทางเพจและ YouTube พี่น้องคะมื้อนี้นะคะสามฮานอยของเราเด่น ศูนย์ พี่น้องจ๋า ชอบศูนย์รูดศูนย์ชอบเก้ารูดเก้านะคะ เด่นศูนย์กับเก้าเมื่อวานพี่น้องจ๋าผู้ใดได้ตามบ้างเนาะนะคะ ก็ปังอลังการเนาะค่ะเนาะสำหรับพิเศษนะคะ พิเศษมา ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะห้าหนึ่งหนึ่งห้ามาอ่า แนวทางงบน้อยเนาะค่ะเนาะ รอบแรกเลยเนาะค่ะ ส่วนนะคะปกติ นะคะ ปกติของเราเนาะมาห้าเจ็ดเจ็ด เข้าเจ็ดเจ็ดพี่น้องค่ะเข้าเจ็ดเจ็ดที่วงกลมอันนี้นะคะเข้าเจ็ดเจ็ดรูดเจ็ดพี่น้องจ๋านะคะ สามตัวก็เกือบไปเนาะวางไว้ที่หกเจ็ดเจ็ดมาห้าเจ็ดเจ็ดพี่น้องค่ะและสุดท้ายท้ายสุด วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี มาที่แปดห้าหนึ่งนะคะเข้าชุดงบน้อยอีกเช่นเดิมพี่น้องค่ะสำหรับชุดงบน้อยเมื่อวานนี้ก็ปังเวอร์วังอลังการนะคะมาสองรอบจุกๆเน้นๆนะคะ สำหรับวันนี้เนาะค่ะ วันนี้นะคะสมหญิงวางให้ที่ศูนย์กับเก้านะคะงบน้อยขออนุญาตวางให้ในบ้านเนาะค่ะเนาะวางให้ในบ้านพี่น้องค่ะ ซ้ำ ตัวเจาะสำหรับตัวเจาะเนาะ ศูนย์สี่นะคะตัวแรกเลยนะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้า เจ็ด เก้าแปดนะคะ เก้าเก้า เก้าศูนย์และเก้าหนึ่งพี่น้องจ๋า นะคะขอให้วันนี้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมสมหญิงเนาะค่ะขอให้ปังๆเหมือนเช่นทุกวันเนาะแนวทางนี้นะคะทุกคนค่ะก็หน่อยมือถี่สิรุตนะคะทุกคนถ้าได้ติดตามสมหญิงนะคะทุกๆวันก็จะเห็นว่าเนาะแนวทางนี้สุดปังนะคะพี่น้องค่ะแต่ต้องตามถึงสามฮานอยเนาะค่ะเนาะ มาแล้วนอยใดนอยหนึ่งรอบใดรอบหนึ่งก็ให้พี่น้องหยุดนะคะทุกคนค่ะ ได้พอเป็นกำลงกำไรไว้บ้างเนาะค่ะ เจ็ดเก้าแป ด สำหรับท่านใดที่ชอบนะคะสามตัวเนาะค่ะ สมหญิงก็วางให้เช่นกัน วุดไปวิดมาพี่น้องเอ้ยสามตัวของเฮาเนาะค่ะ ต้องมาอีกแน่นอนนะคะ Somying นะคะ ชื่อเดียวกันกับ YouTube พี่น้องค่ะ หาบ่พบบ่พ้อก็ไป YouTube หา YouTube บ่พ้อก็ไปเพจนะคะ ทุกคนค่ะ เพจ Facebook นั่นแหละค่ะ ทุกคนจ้า เนาะ ก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนนะคะ โชคดีนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้นะเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า